สวัสดีครับผมบอกมาพูดวันนี้คงเป็นประเด็นที่อยากจะบอกว่าคุณศรีสุวรรณจรรยาเดินในกรุงเทพมหานครยากแล้วล่ะครับ สาเหตุเพราะอะไรรู้ไหมประการแรกคือการคัดค้านคุณชัชชาติเรื่องป้ายหาเสียง เหตุผลที่คัดค้านนั้นมันไม่ใช่เหตุผล นะมันเป็นเหตุผลที่ทุกคนเขารับไม่ได้ แล้วมันเป็นเหตุผลที่ไม่ได้เป็นไปขัดต่อกฎหมายก็เป็นการประวิงเพื่อไม่อยากให้เป็นผู้ว่ากทมคนเขามองอย่างนั้น เหตุผลประการที่สองคือคุณศรีสุวรรณจรรยาออกมาเปรียบเปรยคนกรุงเทพ และคนที่สนับสนุนชัชชาติว่าเปรียบเสมือนกิ้งกือหรือไส้เดือน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าคุณศรีสุวรรณจรรยาบอกว่าคนที่สนับสนุนคุณชัชชาติและคนกรุงเทพมหานครนั้นน่าขยะแขยงเหมือนสิ้นกิ้งกือหรือว่าเหมือนไส้เดือน อันนี้ถือว่าเป็นการดูถูกคนกรุงเทพและคนที่สนับสนุนประชาธิปไตยเลยทีเดียวนะครับ จากนี้ไปศรีสุวรรณจรรยาคงจะเดินอะไรยากเผลอๆไปกินข้าวแกงนะครับเขาอาจจะไม่ขายให้ เดินตามพ่อค้าแม่ขายก็อาจจะเจออะไรเฟี้ยงบ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบอันนี้ไม่ได้เชียร์นะครับแต่เตือนกันไว้ก่อนว่าศรีสุวรรณจรรยาจะไปไหนจากนี้ไปเนี่ยครับต้องระวังแล้วล่ะครับอันนี้เตือนกันนะครับอย่าไปดูถูกคนที่มีความเห็นตรงกันข้ามกับตนเองครับโดยเฉพาะยิ่งการเปรียบว่าคนที่มีความเห็นตรงกันข้ามกับตัวเองนั้นเป็นกิ้งกือหรือเป็นไส้เดือนที่น่าขยะแขยงโอ้อันนี้ถือว่าเป็น คำปรามาสหรือว่าคำดูถูกเหยียดหยามที่ค่อนข้างจะร้ายแรงครับวันนี้ขออนุญาตแค่นี้แหละครับขอบคุณครับสวัสดีครับ